ว้าว รีบมาทำตอนนี้เลยค่ะทุกคนกับมงกุฎไฟสีชมพูม่วงไม่มีไม่ได้แล้ว เพราะของชิ้นนี้แจกเพียงแค่ 4,000 ชิ้นเท่านั้น เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกัน และการที่น้องๆนะคะจะได้ของฟรีชิ้นนี้นั่นก็คือน้องๆจะต้องทำการหมุน spin นั่นเองค่ะ ซึ่งการหมุน spin เนี่ยเราจะต้องมี spin ก่อนนะคะ1 spin เนี่ยคือ 1 น้องๆจะต้องอยู่ใน map เป็นเวลา 10 นาทีนะคะ 1 จะได้ 1 spin จากนั้นนะคะ อันที่ 2 น้องๆจะต้องเปิดไข่นะคะจำนวน 200 ฟองค่ะ และน้องๆนะคะจะต้องไปฆ่า monster อีก 50 ตัวค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูว่าไข่อยู่ตรงไหนบ้าง monster อยู่ตรงไหนบ้างนะคะ ไปดูกัน ซึ่งไข่เนี่ยจะอยู่ด้านหลังของเรานะคะน้องๆสามารถกด auto ได้เลยนะคะ นี่มันก็จะเปิดให้ทีละ3ทีละ3บอกเลยว่าแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะทุกคน จากนั้น monster นะคะจะอยู่ด้านหลังของเราก็ทำการตีได้เลยค่ะทุกคนบอกเลยว่าไม่ยากนะคะน้องๆง่ายมากๆ แต่น้องๆก็ต้องมีดวงเหมือนกันใครคิดว่าตัวเองดวงไม่ดีก็ผ่านไปก่อนเลย แต่ใครอยากรุ้นก็ต้องลองมาเล่นกันแล้วแหละ